สวัสดีครับ อาเชนเตฮาราชารา เฮชินมอนิคานะวะ โอ้ แฮปปี้สวัสดีอะไรกระโตคุณกระแตอ่ะ คุณกระแตอ่ะโอ้ฮัสวีฮัสวีไฮ เฮลโลเฮลโลเตฮัสวีพระคพงศ์ไพศาล สวัสดีครับหลานย่าสวัสดีครับคุณอาดาว ประเทศอะไรคะ อยู่ เจแปะเกา ญี่ปุ่นครับ กำลังดูไอปีย้อนหลังเลยจ้าอ๋ออาริกาโตโกไซมา เกาหลีหรือญี่ปุ่นญี่ปุ่นครับ ง่วงนอนมากเลย ตอนนี้คนอื่นเขากำลังไปไหว้พระกันอยู่นะครับผมไหว้พอแล้ว พระปิดตาแสดงอิทธิพี่เข้มมัสวีคิดถึงแล้วรีบมาแล้ว พี่เข้มมัสวีสำหรับใครที่ถามหาพี่เข้มนะครับพี่เข้มจะตามมาพรุ่งนี้นะครับ พี่เข้มจะมาพรุ่งนี้นะฮะวันนี้พี่เข้มติดธุระนะครับเลยมาด้วยกันไม่ได้ ไว้เดี๋ยวผมเข้ามาใหม่แล้วกันเดี๋ยวต่อไปจะไปชิบูย่า ฮะจิเมะมาชิเตะคิชิโตระ อากาศดีไหมก็เย็นดีนะ เย็นมากอ่ะเดี๋ยวพาไปหาพี่เบน เฮ้ยใช่เลยขอละ ขอละใช่เนาะ กี่องศาเฮ้ยประมาณ10ครับ ตอนนี้ญี่ปุ่นกี่โมง 15:12 น.เฮ้ยใช่เนาะเขาเลยเหรอเอ้ยจะไลฟ์อินสตาแกรมอ่ะ
ใช่เหรอ สวัสดีครับผม
ฮอชินี่ที่เนี่ยใครไปบ้างพาผมเข้าญี่ปุ่นหน่อยครับ อยากไปด้วย
หนาวเหลือเก
พี่เข้มหัสิวีเข้าไม่เป็นแน่เลย
น เดี๋ยวมา เดี๋ยวพี่เข้มหัสวีมา
เนี่ยพี่เข้มไง พี่เข้มว่าใครไปบ้างพาผมเข้าญี่ปุ่นมันกลัวเข้าไม่ได้ไง
สบายสบาย
พี่บ่าวหวาอยากไปด้วย
ยู โรยังเข้าได้เลยไม่ต้องห่วง
เอออันนี้มีแฟร์ด้วยมีแฟร์ด้วยเห็นไหม มีแฟร์ด้วยภาษาอะไร
โอ้
โอ้ โอ้โอ้ดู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  เราอยู่ญี่ปุ่น พี่เข้มไปพี่มุก สำเนียงมันจากเกาหลี โอ้ เดี๋ยวหน้าพี่เป็นเหมือนเกาหลีนะแต่มาอยู่ที่ญี่ปุ่น
เหมือนไม่เหมือนอะไรดูสภาพ
ไม่แต่ตอนนี้ผมอยากนอนมากผมอยากกลับพักนอนครับ
โรงแรมเดี๋ยวเรากลับโรงแรมก่อนเดี๋ยวเราก่อน
อ้าว เขาจะไปชิบูย่า
เดี๋ยวพี่พาน้องไปเองน้องไม่ต้องห่วงน้องมากับพี่
ใช่ไหมเรากลับก่อนเนาะ
ได้
อาบน้ำแปรงฟันหน่อยเอาพูดตรงๆเลยนะ ยังไม่ได้แปรงฟันเลย
เนี่ยแล้วเก็บความ เหม็นของตัวเองไว้เอาไว้อยู่กับตัวเอง
พุ่งตรงเลยนะตั้งแต่บินมาเมื่อคืนนี้ จนถึงตอนนี้นะครับ ยังไม่ได้แปรงฟันเลยครับ
ดูหัวดิโอ้โหผมแบบ
หนาวไหมหนาวโอเคทุกคนเที่ยวให้สนุกนะขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับเดี๋ยวอัปเดตเรื่อยๆนะครับ